สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะเก Florence room ค่ะ หรือพี่ฟอร์ของน้องๆนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะพี่ฟอร์จะมา create how to นะคะ สมมุติว่าเราเนี่ยมีเครื่องสำอางแบบเพียงแค่ไม่กี่ชิ้น แต่เราสามารถเนี่ยจะ create look แบบว่าให้แบบดูสวยไปปังอลังเวอร์ได้หรือเปล่า เพราะมีน้องๆบางคนเคย inbox มาถามพี่ฟอร์พี่คะหนูไม่สามารถซื้อแบบทุกอย่างได้นะคะ เนื่องจากว่าหนูยังอยู่ในวัยเรียนหนังสือ ไม่กล้าที่จะซื้อเยอะแยะมากมาย พี่ฟอร์ก็เลยนะคะหยิบเครื่องสำอางมาคัดเลือกบนหน้าเนี่ยว่าเฮ้ยถ้าสมมติฉันมีเครื่องสำอางทั้งหมดเนี่ยพี่ฟอร์เลือกมา 6 ชิ้นเนี่ยจะทำให้หน้าของเราเนี่ยดูสวยเป๊ะปังได้จริงหรือเปล่านะคะ โดยชิ้นแรกนะคะพี่ฟอร์เลือกใช้แป้งผสมรองพื้น อันนี้ก็เป็น contour ชิ้นที่ 2 เจลอายไลเนอร์เป็นชิ้นที่ 3 ที่ปัดแก้มนะคะเป็นชิ้นที่ 4 และก็มาสคาร่าเป็นชิ้นที่ 5 นะคะ แล้วก็ลิปเนื้อ matte เป็นชิ้นที่ 6 เดี๋ยวมาเริ่มต้นกันเลยค่ะ พี่ฟอร์เนี่ยได้ทามอยเจอไรเซอร์ครีมกันแดดบำรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะแต่งหน้าพี่ฟอร์จะใช้แป้ง pressed powder เนี่ย แป้งตัวนี้มันเป็นแป้งผสมรองพื้นตัวใหม่นะคะ พี่ฟอร์ขอทำการซับความมันบนใบหน้าก่อนนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวก eye cream เนี่ยเวลาที่เราใช้แป้งพับเนี่ยจะชอบเป็นคราบนะคะ แค่ซับนิดหน่อยพอ เครื่องสำอางชิ้นแรกที่พี่ฟอร์จะหยิบมาใช้นะคะ แน่นอนค่ะ แป้งผสมรองพื้นตัวนี้นะคะ ชื่อแป้งว่า Fairy Fox นะคะ หรือว่าแป้งจิ้งจอกนั่นเอง พี่ฟอร์ได้มาครอบครองทั้งหมด 2 เฉดสีนะคะ โดยสีแรกเนี่ยจะเป็นแบบเหมาะสำหรับคนที่แบบขาวขาวมากนะคะ แล้วก็สีนี่สีนี้ก็จะเป็นสำหรับคนที่แบบขาวนะคะ ชื่อสีว่า Angelic นะคะ นี่และต่อมาสีที่ 2 นะคะ ชื่อสีว่า breathtaking อันนี้นะคะที่แบบแปลว่าน่าทึ่งอะไรประมาณนี้ว้าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆอ่ะพี่ฟอร์สามารถใช้ได้ทั้ง2สีเลย แต่พี่ฟอร์ขอเลือกใช้สีAngelic ละกันนะคะ เพราะว่าจะได้ให้หน้าเนี่ยดูแบบว่าดู bright ดูพร่องนะคะ แป้งตัวนี้นะคะเขาผสานกับเทคโนโลยีนะคะ Stardust Focus Filter นะคะ
Stardust Focus Filter นะคะ
นั่นก็คือการช่วยเบลอรูขุมขนจะทำให้หน้าของเราเนี่ยดูเนียนกริบเพราะว่าเนื้อแป้งของเขาเนี่ย บางเบาดุจใยไหมนะคะ และเปิดออกมาเนี่ยก็จะเจอพับแบบนี้
และในพับนะคะมีส่วนผสมของชาขาวที่มีคุณสมบัติช่วยหยุดยั้งเชื้อแบคทีเรีย
และพี่ฟอร์นะคะก็จะเลือกทำการทาที่ใบหน้าของพี่ฟอร์พี่ฟอร์จะทาให้ดูข้างหนึ่งก่อนนะคะ แต่จริงๆพี่ฟอร์ใช้ได้ทั้งสองสีเลยนะ อันนั้นก็จะแบบว่าออกแบบทาแบบเหลืองแบบบ่มแดดนิดนึง แต่อันนี้จะเป็นแบบขาวแบบว่า bright อะค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นแป้งผสมรองพื้นที่มีสารกันแดดที่มีค่า SPF นะคะ 30 PA บวกบวกบวก ทีเดียวเลย เดี๋ยวจะดูว่าเนียนจริงหรือเปล่านะคะ กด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  เนื้อแป้งนะคะ เป็นเนื้อซาตินให้ความรู้สึกที่บางเบานะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายเพราะว่าพับของเขาเนี่ยโหบอกตรงว่านุ่มมากนะคะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยไป จะปกปิดแน่นกริบจริงหรือเปล่านะคะ เพราะตัวนี้เขาบอกเลยว่าจะให้ finish look ที่แบบหน้าดูแบบผิวแบบ glow glow ฉ่ำๆแต่ไม่มัน พี่ฟอจะให้ดูหน้าใกล้ๆนะคะ หน้าเนี่ยเมื่อกี้ที่ทาเนี่ยเป็นหน้าสดที่ไม่ได้ทาอะไรนะคะ แค่ทามอยเจอไรเซอร์กับครีมกันแดด อันนี้คือด้านที่ทาแป้ง Fairy Fox นะคะ หรือแป้งจิ้งจอกนั่นเอง และด้านนี้คือไม่ได้ทา เฮ้ยจะบอกพี่ฟอจะบอกว่า เนื้อแป้งบางมากบางจริงๆ แล้วก็ปกปิดได้ดีเลยนะคะ เพราะเขาบอกแล้วว่าจะช่วยกระจายแสงแล้วก็เบลอรูขุมขนค่ะ ต่อมานะคะทาอีกข้างหนึ่งเลย พับของเขาอะนิ่มมากตอนที่เวลาพี่ฟอค่อยๆกดแบบกดอย่างเงี้ย ทาหน้าแล้วก็อย่าลืมนะคะทาคอ ดูหน้าใกล้ๆ ปกปิดดีนะดีเนียนกิ๊บเลยดูดิ และพี่ฟอจะบอกว่าไม่ให้ความรู้สึกที่แบบอึดอัดเลยอะเหมือนแบบความรู้สึกของเนื้อแป้งเนี่ยเบามาก เขาบอกแล้วนะคะว่าแป้งของเขาเนี่ยเบาแล้วก็บางเบาดุจใยไหมนะต่อมาจะเป็นอุปกรณ์ชิ้นที่2อุปกรณ์ชิ้นนี้นะคะพี่ฟอบอกเลยว่าพี่ฟอเลือกที่จะมาใช้ทำหน้าที่ได้แบบหลายอย่างทำได้ตั้งแต่เป็นอายแชโดว์นะคะหรือแม้กระทั่งเป็นการ contour เดี๋ยวเราต้องมาดูค่ะ shading ด้วยเริ่มต้นด้วยนะคะพี่ฟอจะใช้ตัวสีเข้มเนี่ย palette นี้ของ Illamasqua นะคะ เนี่ยพี่ฟอก็ขอ ค่อยๆ พี่ฟอก็ขอ blend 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 และก็ใช้สีเดิมเลยที่พี่ฟอใช้เมื่อกี้นะคะบอกแล้ววันนี้ก็อุปกรณ์น้อยแต่ฉันจะสวยให้ดูพี่ฟอก็ใช้ในการ จัดระเบียบนะคะเขียนคิ้วไปปัดปัดปัดตอนแรก และพี่ฟอนะคะก็ใช้ตัวนี้ตัวเดิมเลย แตะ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 นะคะทาทับไปที่เปลือกตาให้ทั่ว ทาไปให้ทั่วเลยนะคะ ใจเย็นนะตรงเวลาเราทาเปลือกตาเนี่ยถ้าขนแปรงที่แบบหยาบๆเนี่ยบางทีก็ทำให้ตาเหี่ยวได้นะถ้าเราทำแรงอะค่ะ คือทาไปเงี้ยให้เบนๆแบบเหมือนไม่ได้จงใจจนเกินไปอะจนเกือบติดตรงนี้เลยนะโดยเว้นไว้ติดนึงค่ะ และเราก็ใช้สีเดียวกันเนี่ย ทาไปที่ขอบตาล่างเอาให้ทั่วเลยนะ พอตาเราเป็นอย่างนี้ใช่ปะเราก็ใช้เจ้า contour เนี่ยที่มันเป็นตัวไฮไลท์อะ ทาทับไปที่เปลือกตา แล้วก็หัวตานิดเดียวพอนะคะ ใช่ปะเราก็ใช้ตัวสีเมื่อกี้เนี่ยสีน้ำตาลเนี่ยคัดไปอีกทีหนึ่ง บอกเลยนะใครอุปกรณ์น้อยชิ้นทำแบบพี่ฟอร์เนี่ย เฮ้ยได้นะรอดอยู่นะ นะคะพี่ฟอร์จะให้ดูใกล้ๆมันจะเป็นการไล่เฉดเห็นปะตรงนี้จะดูฟุ้งๆและอันนี้ก็เป็นดูแบบเข้มขึ้นมาโดยที่พี่ฟอร์เนี่ยใช้สีเดียวกันหมดเลยเห็นปะมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พี่ฟอร์จะใช้ตัว gel liner เนี่ยเลยแต่ gel liner พี่ฟอร์ เหนียวมากคือมันถึงเวลาที่จะต้องซื้อใหม่แล้วไงแต่แบบว่ายังไม่มีเวลาไปซื้อนะคะพี่ฟอร์ก็จะทำการกรีดอายไลเนอร์อายไลเนอร์เนี่ยมันทั้งเหนียวด้วยแล้วก็แห้งเกอะกังด้วยนะคะเนื่องจากว่าใช้มานานแล้วแต่งกไง เดี๋ยวไปซื้อใหม่ แล้วก็เขียน inliner มัสคาร่าค่ะ อย่างที่พี่ฟอบอกพี่ฟอชอบปัดแค่เป็นพิธีปัดขนตาบนนิดนึงนะคะ แล้วเราก็เน้นปัดขนตาล่างเยอะๆเพราะพี่ฟอเป็นคนขนตาล่างบางไง และขนตาปลอมที่พี่ฟอใช้นะคะเนี่ยจะเบอร์แบบฟูฟ่องมาก มันจะเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งถ้าเราแต่งตาน้อยๆนะคะ เราก็ติดขนตาเบอร์หนาๆหน่อย จะทำให้ดวงตาเราเนี่ยดูเด่นขึ้น แต่ถ้าเราเนี่ยใช้อายแชโดว์แบบหลายสีโชว์ทักษะในการคัดเบ้านู่นนี่นั่นเยอะๆแล้วถ้าเรามาติดอันเนี้ยเบอร์หนาๆหมายถึงขนตาปลอมอ่ะจะบดบังมากเลย แต่อันเนี้ยเราคัดแบบนิดเดียวเบาๆเราก็ใช้เบอร์หนาๆเอานะคะ แล้วเราก็ติดไปเลย พี่ฟอร์เนี่ยจะใช้แป้ง Fairy Fox นะคะทาไปทั้งที่ใต้คิ้วเพื่อสร้างมิติให้กับคิ้วมันดูแบบชัดยิ่งขึ้นนะคะ ทำแค่ติสเดียวนะ ก็จะดูแบบดูชัดขึ้นมานะคะ แล้วพี่ฟอร์ก็แค่ blend แบบเกลี่ยๆนิดนึง พี่ฟอร์ก็หยิบมาสคาร่าที่เราใช้ปัดเมื่อกี้เนี่ยนะคะ มาเช็ดตรงนี้นะคะ ตรงบริเวณหัวนิดนึงซับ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  แล้วพี่ฟอร์นะคะก็จัดระเบียบทรงคิ้ว สาเหตุที่ต้องเช็ดออกเนี่ยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นปืดเป็นปิงดำปืดเลยค่ะ แล้วก็ตลับ contour ตะกี้นี้นะคะ contour หน้าเลยค่ะ แล้วก็กาม โอ้โห ดูดิพุ่งเนาะ โอ้โหดูตอบลงเนาะดูตอบลงนิดนึงอะ แล้วก็กรอบหน้านะคะอย่าลืมกรอบหน้าด้วยแต่พี่ฟอจะแบบไม่ค่อยแบบมาเยอะเท่าไหร่เพราะว่าเป็นคนหน้าผากแคบไง และก็ปัดแก้มนะคะด้วยสีชมพูหวานนะคะมุ้งมิ้ง ปึ๊บเป็นสีชมพูนะคะทับลงไปที่บนแก้ม ลงไฮไลท์กันเป็น step ต่อไปเลยนะคะในตลับเดียวก็ลงไฮไลท์ตรงสันจมูก ที่เราทำตั้งแต่แรกนะคะ บนนี้ริมฝีปาก แล้วก็ต่อด้วยไฮไลท์อันนี้นะคะพี่ฟอขอตรงนี้ เอาให้แบบว่าหน้าดูแบบพุ่งๆไปเลยแล้วตรงนี้นิดนึงค่ะ ขอหน้าผากหน่อยนะคะสะบัดสะบัดสะบัด และพี่ฟอนะคะก็ขอเช็ดลิปบาล์มที่เราทาตอนแรกต่อด้วยลิป matte นะคะ Color Q นี่เป็นชิ้นที่ 6 นะคะเครื่องสำอางชิ้นที่ 6 ที่เราแต่งในวันนี้ก็จะเป็น finish look แล้วนะหลังจากนี้ เพียง 6 ชิ้นนะคะเราก็สามารถสวยได้ค่ะ ว่าแต่คืนนี้ปาร์ตี้ไหนดีคะสำหรับวันนี้นะคะพี่ฟอไปก่อนละค่ะแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าบ๊ายบายจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ